บินในบ้านก็ได้นะครับท่านผู้ชมบินแบบนี้เลยนะฮะ ครับบินไปเรียบร้อยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ ก็หายไป1วันนะครับ กับ เมื่อวานที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ก็เหนื่อยล้ากับการไปงาน meeting นะครับ ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็เลยทำคลิปมาฝากกับท่านผู้ชมให้ได้ดูนะฮะ ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ เป็นกิจกรรมที่มารวมตัวกันนะครับ กับคนที่ชอบเล่นพวกเครื่องบินปีกนะครับเฮลิคอปเตอร์หรือว่าจะเป็นพวกโดรนต่างๆนะครับ เป็นพวก radio control อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มาเจอกันเป็นงาน meeting นะครับ ก็วันหนึ่งเต็มๆกับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ วันที่ 27 นะครับ 25 6 7โอเค วันที่ 27 ก็ถือว่า สนุกสนานกันไปนะครับ แล้วก็มีภาพกิจกรรมมาฝากกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ แต่ว่าผมไป แค่ช่วง บ่ายๆนะครับโหร้อนมากนะครับท่านผู้ชมแบบผมบอกเลยแล้วว่าโคตรร้อนเลยนะฮะแล้วก็คือมันเป็นที่โล่งๆนะแล้วมันก็เป็นทุ่งหญ้าเรียบๆยาวๆนะครับแบบกว้างมากมันอยู่ที่ท้ายเขื่อนนะครับ แต่ว่าอุณหภูมิเนี่ยคือผมกลับมาเนี่ยแขนผมแดงเลยนะฮะแดงแล้วก็หน้านี้ก็แดงด้วยนะฮะ <laughs> ก็ถือว่า สนุกด้วยแล้วก็ร้อนด้วยนะฮะวันนี้ก็เลยมาทำคอนเทนต์อ่ะวันนี้ผมมีคอนเทนต์ดีๆมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับ ที่แบบว่าท่านผู้ชมดูแล้วเนี่ยจะต้องน้ำลายไหลอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นกันแบบว่า ลดแลกแจกแถมกันแบบว่าสนั่นกันแบบ YouTube กับช่องเอกสายหมุน นะครับ แบบนี้เลยก็คือผมอยากให้มือใหม่หลายๆ คนที่เข้ามาดูนะครับ อยากให้เอาไปเล่นนะฮะในราคาที่แบบแบ่งปันกันนะครับ วันนี้ผมเลยมาทำคลิป ที่เห็นอยู่ สองลำอยู่ข้างซ้ายของผมเนี่ย ก็จะเป็นตัว e-sky ซึ่งผมเนี่ย ซื้อมาเล่นอยู่ นะครับ บินไม่เคยตกเลยนะครับสำหรับลำนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าโปรโมชั่นที่ผมจัดอ่ะเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับลำนี้เหมาะกับคนที่เอาไปฝึกบินโดยเฉพาะนะครับ กับใครที่อยากจะก้าวขึ้นมาเล่นฮ6 Channel นะครับ เป็นแบบว่า turn pro นะครับ แบบว่ายังบิน Tarot ไม่เป็นยังบินฮอพวก ไม่ว่าจะเป็น Forza X3 หรือจะเป็นฮอไซส์500 600 ที่มันเป็น6 Channel หรือเป็น 6 แกนยังบินไม่ได้นะครับ แล้วก็เสี่ยงกับการที่แบบว่าเอาไปฝึกแล้วบินตก เอาลำนี้ไปบินนะฮะตอบโจทย์ที่สุดเลยนะครับ ฝึกได้ฝึกตกกี่ทีนะฮะก็เอามาตั้งบินใหม่ตกปุ๊บเอามาตั้งบินใหม่นะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงิน พอเราบินลำนี้เป็นแล้วนะครับ ผมรับประกันเลยนะว่าท่านผู้ชมจะต้องบินพวกฮอ6 Channel หรือฮอ6แกนเนี่ย ที่เป็นพวก Tarot นะครับ บินได้อย่างแน่นอน ถ้าบินลำนี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็โอกาสที่เราตกลำนี้มีไหมมีพอตกปุ๊บเราก็ไม่ต้องเสียหายอะไรนะฮะ แล้วก็ มีอะไรให้พร้อมด้วยนะครับสำหรับลำนี้ เดี๋ยวผมจะบอกนะว่าโปรโมชั่นที่ผมจัดในวันนี้มันน่าสนใจขนาดไหนนะครับ แล้วก็อีกลำนี้อีกลำหนึ่งนะครับ เป็นตัว C129 V2 เป็นลำน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะบินในบ้านตรงนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ดูเนี่ยแหละ บินแบบตรงนี้เลย บินแบบให้เห็นเลยนะฮะ บินแบบ indoor เลยนะ indoor นะครับ ลำนี้ ก็บินได้นะครับ แล้วก็มีแบตให้1ก้อน แล้วก็มีวิทยุให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกชุดอะไหล่ต่างๆในนี้ให้อีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบพัด หรือว่าจะเป็นที่ชาร์จ นะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานคือเหมือนแกะกล่องของใหม่เลยว่างั้นเถอะนะฮะ วันนี้ฟังดีๆนะเนี่ยมีคู่มือมีอะไรพร้อมหมด แล้วก็มีพวก ใบพัดให้ด้วยนะครับ อันนี้129 V2 ดูอันนี้ก่อนนะ เนี่ยนะครับ มีที่ชาร์จเนี่ยผมยังไม่เคยแกะเลยนะ เนี่ยยังไม่เคยแกะเลย แล้วก็มีใบพัด หางหลังก็มีชุดเครื่องมือด้วยนะครับ เนี่ยครับ อันนี้คือ129 V2 ตอนนี้เดี๋ยวมาดูตัว300 V2 กันบ้างนะครับ กับตัว eSky ตัวนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างในกล่อง อันดับแรกก็เป็นคู่มือนะครับ เนี่ยคู่มือไม่เคยเปิดอ่านเลย <laughs> อยู่ไงก็อยู่อย่างนั้นนะฮะ แล้วก็มีใบพัดให้อีกหนึ่งชุดนะครับ มีชุดเครื่องมือด้วยนะครับ นี่ยังไม่เคยได้แกะเลยนะฮะ ใบพัดหางหลัง แล้วก็มีใบพัดหลักด้วยนะครับ ใบพัดหลักอยู่ในนี้นะฮะ อยู่ในนี้เลย แล้วก็มีที่ชาร์จ ให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับ ตามนี้เลยนะ ที่ผมให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะ เดี๋ยวผมจะบินให้ดูด้วย เดี๋ยวมาฟังโปรโมชั่นกันดีกว่านะครับสำหรับ ลำนี้ วิทยุพร้อมบินแบบนี้นะครับ เอาไปฝึกบินนะครับ ตัว eSky ตัวนี้ ผมไม่ได้ขายแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะ อันนี้คือผมเอาไปทั้งเซตเลย ก็คือรวมทั้งตัวนี้ด้วยนะครับ C129 V2 ตัวนี้มูลค่าอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ ตัวนี้ 2,000 บาท นะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อใหม่อยู่ที่ 2,000 ส่วนลำเนี้ย eSky ตัวเนี้ย300 V2 อ่ะ ถ้าซื้อใหม่อยู่ที่ 6,850 ฟังดีๆนะ ผมจะ ปล่อยนะครับ 2 ลำนี้เลย สองลำนี้เลยนะ รวมวิทยุแล้วก็รวมแบตให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีกล่องมีอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยเลย อยู่ที่ฟังดีๆนะ ฟังดีๆนะครับ อยู่ที่ ผมเอาแบบแบ่งกันเล่นเลยนะแบบแบ่งกัน ผมไม่เอาอะไรมากมาย ไม่เอากำไรไม่เอาอะไรเลยนะฮะ อยู่ที่ 5,000 บาท นะครับ ผมเอาแค่ 5,000 บาทพอ นะครับ 5,000 บาท หาราคาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ กับราคาแบบนี้นะครับสองลำนี้ นะครับสองลำนี้ 5,000 บาทนะครับ ราคาแบ่งๆกันเล่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่งบน้อยนะครับ อยากจะหาฮอไปบินเล่นนะครับ ในบ้านหรือว่าในบริเวณหน้าบ้านสนามหญ้าต่างๆนะครับสองลำนี้บินได้ 5,000 บาทนะครับ โอเคจบนะครับ เดี๋ยวผมจะบินให้กับท่านผู้ชมได้ดูเดี๋ยวผมจะบินในบ้านนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะบินตัวนี้ก่อน แล้วก็จะบินตัวนี้ให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ บินในบ้านก็ได้นะครับท่านผู้ชมบินแบบนี้เลยนะฮะ โอเคลงจอดแล้วนะฮะก็ แรงไปหน่อยนะฮะแรงไปหน่อย นิ่งๆแบบนี้เลยนะฮะ ครับบินไปเรียบร้อยนะครับ ครับสองลำนี้นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ 5,000 บาทนะครับ ได้2ลำเลยนะครับ ไม่มีวิทยุแล้วก็มีกล่องให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ค่าส่งก็อยู่ที่150 บาทนะครับ ก็จะจัดส่งไปให้เรียบร้อย ใครโทรก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับโปรโมชั่น สำหรับเอกสายหมุนในวันนี้นะครับ ก็ใครเร็วใครดีนะครับ ใครเร็วใครได้ไปเลยนะครับ ก็คือใครเร็วกว่าได้ก่อนนะครับสำหรับ2ลำนี้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับเอกสายหมุนนะครับ ว่ามีอะไรมานำเสนอกับท่านผู้ชม วันนี้ฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับผมด้วยนะครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ